สวัสดีครับ อยู่กับปอนแล้วครับ และนี่คือ Bazaar Talk ครับผม น้ำหนึ่งจ๋า
ค่ะ
มีคำถามจากทีมงาน
อืม <laughs> ทางบ้าน
<laughs> มีคำถามบอกว่า ถ้าให้เปรียบ บี เอ็น เค เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
คิดว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นอย่างไร
ก็คงคิดว่าเป็นผู้หญิงที่เติบโตขึ้นจากวันแรกที่เข้ามาค่ะ เขาแบบได้ผ่านการเรียนรู้อะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาหรือว่าบทเรียนต่างๆที่ผ่านเข้ามาให้เป็นความทรงจำของเรา
ถ้าต้องบอก สี่ ปีที่ผ่านมาได้ประสบการณ์เยอะมากค่ะ เพราะเชอไม่เคยทำงานในวงการมาก่อนเลย เป็นประสบการณ์ที่ที่ใหม่มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็ค่อนข้างเก่งขึ้นเรื่อยๆ เหมือน professional ขึ้นเรื่อยๆ เข้าใจหลักการทำงานมากขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ในการร้องการเต้นที่พัฒนาเปลี่ยนเปลี่ยนมาเรื่อยๆ ซึ่งก็รู้สึกว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลงดีใจได้มีซิงเกิลเดี่ยวออกมาอะไรเงี้ย It's life อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออรู้สึกว่าคุ้มค่าที่ที่ผ่านมาแล้วเราทำเต็มที่ในทุกๆวันค่ะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นความสุขแล้วก็สนุกสนานให้กับแฟนๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนได้เสมอตลอดเวลาเลยนะคะ
อาจจะไปดูธรรมดาแต่ก็เป็นสิ่งที่ใช้ได้มากที่สุดก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะคือวันข้างหน้าเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจว่าเอ้ยวันนี้เราต้องอยากจะแก้ไขตรงนู้นจังเลยอยากจะกลับย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตมันก็ทำไม่ได้แล้วก็ต้องทำวันนี้ให้มันดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดค่ะ
ก็คติประจำใจของเชอก็คือทำทุกวันให้มีความสุขสนุกสนานแล้วก็เต็มที่ค่ะ แต่เต็มที่แบบว่าอยู่ในขอบเขตที่ร่างกายตัวเองไม่พังด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากทำให้ดีที่สุดในแต่ละวันค่ะ